การเตรียมอุปกรณ์การให้อาหารทางสายยาง การเตรียมอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1. เทปปิดแผล 2. สเตโตสโคปหรือหูฟังทางการแพทย์ 3. ไซริงค์หรือกระบอกแก้วสำหรับให้อาหารขนาด 50 ซีซี 4. ถุงให้อาหารเหลว 5. สายยางให้อาหารทางจมูก 6. สายยางให้อาหารชนิดมีกระบอกหยด 7. เจลหล่อลื่น 8. ผ้าก๊อซ 9. ถาดเหลี่ยม นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการให้อาหารทางสายยางนะคะ